นี่ครับ ตัวน้อย
โอ้นี่
ได้หน่อยวะ
ใส่น้อย ใส่กลาง
เอ้ตัวอึ่งเนี่ยสี่ให้พวกนี้ยังก่อน <laughs> จะได้ดูหม้อหาพี่น้องครับตีตัวนี้ <laughs> แต่นายเด้ ใส่ครับสี่ผมเบิ่งนี่ครับ <laughs> โอ้ยอีกแล้วพี่น้องครับ ไหนเด้ นี่ครับ เบบี้ครับ คันตัวใหญ่นี่ได้หลายเป็นโลเลยครับนี่ โอ้ยเบบี้คือเก่าครับ นี่โอ้โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้
บ่เห็นครับ
มันตัวน้อยหลายใส่ครับ
นี่ครับ นี่นี่นี่
สี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ย โอ้นี่ โอ้ย
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งตัวเด้อนี่คือตัวอึ่งครับ
ตัวนี้ครับ นี่ ตัวน้อยอีดีครับ
นี่ครับ
นี่นี่นี่เขียดจะหน้าครับ เขียดจะหน้าครับ
หาขวด
ได้คือกันครับ ได้คือกัน
เอาคือกัน
ครับ
โอ้ยหน่อยโพด ตัวใจนี่ ตาดีดีครับต้องยอมรับในสายตาเพิ่นเลยครับ
นี่ครับ
อยู่ไกลเพิ่นก็เหลียวเห็นคือตอนนี้คือผมบ่เห็นตัวเลยครับพี่น้องครับ ใสครับ
ใช่ละครับ <laughs> เพิ่นลี่เด้ครับ
หืม
เพิ่นลี่เด้
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยตัวกันแล้วอยู่สาย
เพิ่นลี่เด้ครับ
อย่าว่า
แม่นอีดีเลยครับ เพิ่นสิหมูปั๊บเป็นหูเด้
หืม
สิป้อนแต่ตาขึ้นมาเด้
โอ้ยตัวกูแล้วหาขวด ของแท้ปะ
โอ้ใช่ตัว
หาย
นี่ครับ
นั่งบนใบไม้
โอ้ยมาขี่ข้างบ่ครับโอ้อึ่งครับ
นี่ครับ อึ่งย่าง
อืม
นี่ครับพี่น้องครับ
ไปถ่ายเอาว่างใหม่ๆดู
นี่ครับ
ว่างใหม่ๆดู
ติดแล้วเนาะ
ไป โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ใส่ละเออ เอาไปได้ช่วย เสียซ้ำพี่น้อง
เจ๊ล่ะ
ทั้งตัวหน่อย เต้นว่างพี่ละวันหนึ่งนี่ โอ้เสียซ้ำพี่น้องครับ <laughs> เออ คือเต้นมาพี่
บ่เห็นแล้วครับบ่เห็นแล้ว
มันเขาหูครับยางมาเท่าแรกบ่เห็นเลย
นี่ครับ เพราะว่าฝนตกเริ่มฝนตกลิ้นแห้งเท่าไหร่แห้งออกครับพี่น้องครับ
โอ้
คือ
นี่
ท้องเพิ่นแปรพร้อมสิบินแล้วครับ <laughs> พร้อมสิบินครับ
เอา คือทายบ่ได้ครับ โอ้ หาขว นี่ครับนี่นี่ได้ตัวอื่นครับ นี่
อีกหนึ่งตัวครับ อืมเพิ่นลบดีดีดีเลยพี่น้อง
ไหนครับ
นี่ครับ
ไหนครับ
นี่นี่นี่ครับ
โอ
นี้่
นี่ครับ baby นะ baby baby baby
รุ่นโดออนครับพี่น้อง
เฮ้ย
นี่นี่ครับ
เป็นอีหลีป่ะครับ
นี่ครับตัวหนึ่งครับ
โอ้แมนอีหลีครับ
นี่นะครับ
นี่ครับหนึ่งตัว
ถ่ายรูปผมครับ
เอาเต้นแล้วเต้นแล้วไปไหมไปไหมไหมน้ำไหมน้ำไหม
เร็วมาแล้ว
โอ้เร็วครับพี่น้องครับเบิ่งครับอึ้งเนี่ยบ่ซ่าเลยครับพี่น้องครับ โอ้เร็วอีหลีอะ เพิ่นมนนะครับ